สวัสดีค่ะ เราจะมาบันทึกรายการค้ารายการต่อไปนะคะ วันที่ สิบเอ็ด มกราคม ออกใบเสร็จรับเงินเพื่อรับชำระ INVOICE ขาย เลขที่อ้างอิง แปดแปดสองเก้าแปดหนึ่งเจ็ด ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาเชียงใหม่ ลงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รับชำระเต็มจำนวน เราจะมาวิเคราะห์รายการกันก่อนนะคะ ดูตามโจทย์ก็คือเป็นการทำงานของระบบลูกหนี้ และเป็นการทำใบเสร็จรับเงิน ชำระหนี้ครบตามจำนวนและได้รับเป็นเช็คค่ะ สำหรับรายการค้าวันที่ สิบเอ็ด นี้ เป็นตามโฟลว์ที่หนึ่ง คือไม่เคยทำใบวางบิลมาก่อนนะคะ เราจะเข้าไปที่โปรแกรมค่ะ เข้าที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์ลูกหนี้ คลิกปุ่ม Workflow ค่ะ ใบเสร็จที่เราจะทำคือใบเสร็จสินค้า มีรหัสคือ อาร์ ไอ ค่ะ เราคลิกเข้าไปนะคะ โปรแกรมก็จะเข้าไปที่เล่มของใบเสร็จรับเงิน ซึ่งโปรแกรมได้เตรียมไว้ให้แล้วก็คือเล่ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ คลิกที่ปุ่มโอเคได้เลยค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วจะเห็นว่ามีใบเสร็จรับเงินอยู่แล้วหนึ่งใบ คือรายการที่เราคีย์ไปแล้วในวันที่ สี่ มกราคมนะคะ เราจะเพิ่มใบใหม่ก็กดปุ่ม เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะสำหรับเลขที่และเลขที่อ้างอิง เราจะปล่อยไว้ให้โปรแกรม Running ให้เองนะคะ เราไปใส่วันที่เอกสารค่ะ เป็นวันที่ สิบเอ็ดทับศูนย์หนึ่งทับห้าเก้า ค่ะสำหรับชื่อลูกค้าใส่จุด Enter ค่ะเลือกบริษัทดอกไม้ค่ะ Enter เลือก ไม่มีการค้นใบวางบิลนะคะ ลงมาที่รายการ Invoice ที่จะตัดชำระในครั้งนี้ คอลัมน์ Type ใส่จุด Enter ค่ะในที่นี้เราเลือก เอส ไอ ค่ะ Enter เลือก คือใบส่งของทับใบกำกับภาษี ทับใบแจ้งหนี้ วงเล็บขายค่ะ สำหรับคอลัมน์ คอลัมน์เล่ม เราจะยังไม่ใส่เลขที่เล่มนะคะ มาที่ช่องเลขที่ ใส่จุด Enter ค่ะ ถ้าเรามาที่ช่องเลขที่โดยไม่ระบุเล่มมาก่อน โปรแกรมจะดึงเลขที่เอกสารของทุกเล่มมาให้เราเลือกค่ะ เราจะมาคลิกที่เลขที่เอกสาร ศูนย์ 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 สอง ค่ะ แล้วคลิก Enter เลือกค่ะ สำหรับเคสนี้เป็นการรับชำระเต็มจำนวนเงิน ซึ่งยอดชำระก็จะตรงกับยอดค้างชำระ คือ สามหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ จากนั้นเราจะไปบันทึกรายละเอียดของเอกสาร หรือรายการรับนะคะ คลิกที่แถบรายการรับ เข้ามาที่หน้ารายการเอกสารธนาคารที่เราได้รับในครั้งนี้ มาที่คอลัมน์แรกใส่จุด โปรแกรมจะขึ้นหน้าจอเพื่อให้เราบันทึกเอกสารการชำระเงิน เราใส่จุดที่ประเภทเอกสารธนาคารนะคะ ใส่จุดแล้ว Enter ค่ะ เพื่อเลือกรหัสเอกสารธนาคาร ในที่นี้เราได้รับเป็นเช็ค เช็คของธนาคารไทยพาณิชย์ แต่บริษัทเราเปิดบัญชีไว้กับธนาคารกสิกรไทย เราจะเลือกว่าเป็นเอกสารที่เป็นเช็คแต่เป็นเช็คของธนาคารอื่นค่ะ รหัสก็คือ ซี แอล ค่ะ Enter เลือกค่ะ เลขที่เช็คนะคะคือ แปดแปดสองเก้าแปดหนึ่งเจ็ด ค่ะ วันที่ วันที่รับเช็ค เราจะเปลี่ยนเป็น วันที่เดียวกันกับใบเสร็จค่ะ นั่นก็คือวันที่ สิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง ทับห้าเก้า ค่ะ สำหรับวันที่เช็คเป็นวันที่ เราจะเปลี่ยนที่วันที่เช็คนะคะ เปลี่ยนเป็นวันที่ ศูนย์หนึ่ง ทับศูนย์สอง ทับห้าเก้า ค่ะ ผู้จ่ายเช็คคือบริษัทดอกไม้ หรือลูกหนี้นะคะ โปรแกรมก็จะดึงชื่อจากหน้าจอใบเสร็จเมื่อสักครู่มาให้นะคะ จากนั้นลงมาใส่รหัสธนาคารของเช็ค ถ้าเราไม่รู้รหัสของธนาคารนะคะ สามารถใส่จุด enter แล้วเลือกรหัสธนาคารค่ะ แต่ในที่นี้เราทราบว่ารหัสธนาคารของธนาคารไทยพาณิชย์คือ เอส ซี บี เพราะฉะนั้นเราสามารถคีย์ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาระบุสาขาของธนาคารนะคะ ในที่นี้คือสาขาเชียงใหม่ค่ะ มูลค่าของเช็คคือรับชำระเต็มจำนวนนะคะ คือ สามหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ บันทึกเสร็จแล้วก็กดปุ่ม เอฟ สิบ Save ค่ะ สังเกตที่ยอดตัดจ่ายด้วยเช็คนะคะ คือ สามหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ยอดยอดรวมรับชำระทั้งหมดคือ สามหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ เราจะกลับมาที่รายการ Invoice อีกครั้งนะคะ เมื่อตรวจสอบความถูกต้องแล้ว เสร็จแล้วก็กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ โปรแกรมก็จะลงบัญชีอัตโนมัติ คือเดบิต เช็ครับรอนำฝาก รหัส ศูนย์หนึ่ง รหัส ขออภัยค่ะ รหัส หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์สอง จำนวน สามหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบ บาท เครดิต ลูกหนี้การค้า รหัส หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม จำนวน สามหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ กดปุ่ม เอฟ สิบ นะคะ เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามว่าต้องการพิมพ์ใบเสร็จรับเงินหรือไม่ ถ้าเราทำงานจริงเราจะต้องพิมพ์นะคะ กดปุ่ม Yes ค่ะ เลือก อาร์ ไอ ศูนย์ หนึ่ง เค คลิกปุ่มโอเคค่ะ เลือกตัวเลือกบนนะคะ ในที่นี้เราจะพิมพ์เฉพาะใบเสร็จตัดใบส่งของเต็มค่ะ กดปุ่ม Print ค่ะ ที่เห็นนี้คือหน้าตาของใบเสร็จรับเงินที่ปริ้นจากโปรแกรมนะคะ ดูเสร็จแล้วเราจะกดปุ่ม เอฟ สิบ หรือ Escape เพื่อออกจากหน้าจอการสั่งพิมพ์ค่ะ ก็จะกลับมาหน้าจอให้บันทึกใบเสร็จใบต่อไปนะคะ เราไม่บันทึกต่อก็กด Escape ออกค่ะ กดปุ่ม Yes นะคะ ตอนนี้จะมีใบเสร็จสองใบแล้วนะคะ กด Escape ออกจากหน้าจอนี้ค่ะ กลับมาที่เล่มใบเสร็จก็กด Cancel อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะกลับมาที่เมนูหลักเป็นอันเสร็จการบันทึกรายการใบเสร็จรับเงินนะคะ